ใครหู
ตามไหม
มีห้าสิบสองไม่รู้อะไรห้าสิบสองในนี้มันมีตะกร้าที่เป็นรวมกันคือห้าสิบสองคือตัวนี้ที่เป็นอันนี้หนึ่งชิ้นหรือจะเป็น
เป็นไฟเบอร์นะน้องผม
หรือจะเป็นตัวนี้กล่องเขาคือให้ตัวขนมาหนึ่งอันตัวกล่องเขาที่ให้ขนมาหนึ่งอันราคาสองร้อยหกสิบสองบาทตัว
ใช่
refill เขาอันนี้คือหนึ่งร้อยสิบหกบาทไม่รู้อะไรเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ว่าไม้เหลือเท่าไหร่ใครใช้อยู่แล้วจะมากดเพิ่มกดได้เลยนะคะตัวนี้
ดักจับฝุ่นสามร้อยหกสิบองศา
ดัก จับฝุ่นสามร้อยหกสิบองศา
โอ้
เรามาดูกันมา
เป็นขนไมโครไฟเบอร์
มาเราทุกคนเราลุก
ตามไหนดีอ่ะ
ไม่เดี๋ยวยกขึ้นเฉยๆพอโอ๊ยทุกคน
สวยขึ้นเหรอ
หลังจะหัก นี่ ทุกคนคะ
ใหญ่ใหญ่ตาม
สมมติสมมติอันนี้
นี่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 โคมไฟเราโคมไฟเรามีคุณหนุ่มนู่น
สมมติไฟ สมมติเรามีไฟเรามีฝุ่น
หล่นลงมานะ
เออ
โอ
และรุ่นรอบโคม้รุ่นนี้ด้วยนะ
มาแล้วใครจะเอากดได้เลยมันง่ายสะดวกมากใครมีโคมชนลง chandelier ที่รู้สึกว่ามีนี่มีฝุ่น
เออว่ะ
เออข้างบน
โอ้
จริงนะอยากย้ายเธอมาแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวไม่เห็นภาพ พี่เก่งคะ
ฮะ
แผนกล้องค่ะ พี่พี่เก่งมาแผนกล้องค่ะ
แล้วมาข้างหลัง
เธอ แล้วนี้มันปรับได้อย่างนี้นะ เห็นปะกล้องหลัง อ่ะสมมติ สมมติเป็นอย่างนี้เราถึงเราก็แค่อย่างนี้แต่ข้อดีคือด้วยความที่เขาโค้งแบบนี้ได้ จะแนวตรงอย่างนี้ก็ได้หรือเธอจะโค้งแบบสมมติหลังตู้เธอจะอย่างนี้ก็ได้ นี่เธอจะอย่างนี้ก็ได้นี่
อืม
เธอไม่สูงมากเธอก็ปรับอย่างนี้แล้วเธอก็เบาๆ นี่แล้วด้วยความที่เขาไมโครอ่ะเขาเก็บฝุ่นหมดเลย
มันมีฝุ่นจริงนะ เนาะมันไม่ร่วงเนาะ
อ่ะ
มันไม่ร่วงมันเป็นไมโครไฟเบอร์
เออว่ะถ้าไมโครมันจะเกาะไปเออมันจะเกาะไปด้วย
อุ้ยติด
จริงอ่ะ
มีไม่เยอะนะใครจะเอากดได้เลยนี่เป็นตัวใหม่ของไหมคะพี่ปู
อันนี้เป็นของเราแล้วเนาะ
ใช่ทั้งเซ็ตสองร้อยหกสิบสองบาทนะคะจะได้ไม้บวกขนไปด้วย
โอ้
หรือถ้าใครอยากซื้อขนไป refill ก็ร้อยสิบกว่าบาทนะคะ
ไม่ดีตรงที่ว่าขนมันไม่ขนฝุ่นมันไม่ร่วงลงพื้นเพราะว่าเป็นไมโครใช่ป่ะ
เออขนไม่ลงกับพื้นเลย
มันก็จะเกาะตามผ้าอะ จะเกาะตามผ้าเห็นป่ะมันไม่ร่วงลงพื้นเห็นไหม
ดู
ถ้าเป็นไม้
เออแป๊บนึงนะครับคุณโฟกัสแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไก่รุ่นเก่าอ่ะ ฝุ่นมันจะลงพื้นลง
เออ
นี่ติดมาหมดเลย
เนี่ย ง่ายปะหรือ จะไม่ได้มีโคมไฟที่บ้านนี่จ้ะพี่จุ๋ม
เอออยากย้าย
พี่จุ๋มหลบเลย
นี่นี่อะอยากได้
อยากได้นั่นน่ะ
เนี่ยหลูกรออุตส่าห์ไม่ยอมทำเนี่ยเพื่อเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลยดู
เราไม่ทำมาสามเดือนเลยเนี่ย
ใช่
เออเนี่ย
เรารอรอลูกค้า
เรารู้ว่ามันจะเข้า
อุ้ยจบง่ายมาก
จะเข้า
เลิศอ่ะ
เนี่ย
เออมันง่ายกว่า
ง่ายมาก
ว่าในตู้ไอ้คุณบุ๋ม
ตู้ตู้ก็ได้แต่ไม่อยากเปิดตู้น้องอ่ะ
ลองตู้ดิ
ใช่
โอ้ยมันเรื่องแบบ
เดี๋ยวเป็น
นี่อะ อุ้ยง่ายปะ
โอ้ยกเดียวเดี๋ยวไม่ได้
แม่บ้านยุคใหม่
จริงมันต้องอย่างนี้แหละแล้วก็
แล้วสวยด้วยน่ารักด้วย
เนาะ
อ่ะ
เออจบ
นะ ลงมาเลย
อุ้ยอุ้ยตรงขอบนั้นที่เราไม่ถึงนะวันนั้นน่ะคุณหมูไป
เอามา
พี่จุ๋มจุ๋มหลอกใช้
เร็วไปเร็ว ใช่ใช่
จุ๋มได้เหรอ
คุณหมูมาเร็วมาเร็ว
จริง
คุณหมูมาเร็วตอนนี้
อ่ะนี่นี่นี่บ้านใครมีหลุมแบบนี้
มาเร็วมาเร็ว
เออ
นี่นี่พี่เก่ง
ฟ้าหลุมฟ้าหลุม
สมมติฝ้าหลุมเอียงสักสี่สิบห้าองศากำลังดี
ปีนขึ้นไปเลยค่ะ
ไปเลยคุณหมู
บอกว่า
โอ้
โอ้โห
โอ้อันนี้
เราไม่เคยรู้เราไม่เคยเห็น
โอ้ my god
มาดูหน่อยค่ะอย่าเพิ่ง
เพราะมันอยู่ในซอก น้องบุ๋มด้านนู้นด้วยนะ ไอ้ครบสี่นะคะ
เพราะฝุ่นก็เล่นซ่อนแอบกับเราเสมอ
โอ้
เฮ้ยแต่มันไม่มีฝุ่นออกมาลงมาเลยอ่ะน้องบุ๋ม
เออ หลังแอร์หลังแอร์
เลิศ
หลังแอร์
หลังแอร์คุณแก้ม
ซื้อได้ยังมีคนซื้อยังเนี่ย
หลังแอร์คุณแก้ม
ได้ซื้อยัง
โอ้
มีคนสั่งอยู่ค่ะ
แล้วที่ทำไมมาซักได้เนาะ
ซื้อได้ยัง
ที่สำคัญคือฝุ่นมันไม่ร่วง
ได้กี่บ้านแล้ว
อัน นี้มันซักได้นะคะคุณแม่
ค่ะ
นะคะคุณบุ๋มบอกว่ามันจะหมดแล้วนะไม่ทั่วไม้หรือว่าถ้าโฟมเขา
โอ้วันนี้ตั้งแต่เราทำบ้านมาเราไม่เคยเช็ดด้วยด้วยซ้ำ
ซื้อไปสิบสอง
โอ้ฝุ่นพี่จุ๋ม
โอ้
จุ๋มไม่ไหว
คุณเยอะมากอันนี้ ดูสิ
ให้ดูใกล้ๆพี่เก่ง เก่งดูนะ
โอ้โห เป็นละอองเลยอุ้ยดีมาก
แล้วเราอ่ะฝ้าหลุม ฝ้าหลุมที่
อืม
สวยงามในบ้านเราที่เรา สร้างไว้
ควรมีนะ
เรารู้บ้างไหมว่ามันเป็นแบบนี้ นี้
เราจะมองผ่านค่ะ
จริง
มันซักได้นะ มันมีแบบสเปรย์แบบ
เอาอันใหม่มาก่อน
มันมีสเปรย์แบบนี้ไหม
ถ้าเป็นเซตละสองร้อยหกสิบสองนะคะแต่ ถ้าซื้อตัวขนอย่างเดียวอ่ะร้อย
เอาไปซักเอาไปซักเอาไปซัก
แล้วเดี๋ยวไปเอา เอาไปซีไปซักดูว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จุ๋มเอาไปซักแล้วเราเปลี่ยนใหม่แล้วเรียกวิธีการเราเอามาเกี่ยวง่ายมาก
เออเดี๋ยวไปซัก
นี่
ๆ สมมติอันนี้เราซื้อพกไว้
นี่ให้ดูถุงก่อนนี่ อันนี้ร้อยสิบหกบาทนะคะ
นี่อันนี้สี่อัน นี่
มีกี่อันอ๋อมีหลายอัน
แล้วนิ่มๆอ่ะ มีสี่อัน
อุ้ยนี่คือนี่ค่ะร้อย ร้อยสิบหกบาท นี่ค่ะร้อยสิบหกบาท
เนี่ยมุมมุมเนี่ย พี่เก่งทางนี้ทางนี้หันกล้องซูมไปทางนี้ซูมไปทางนี้ มุมนี้ อ่า
ฝุ่นอยากได้
เธออยากได้เนาะ
ฝุ่นอยากได้
เธออยากได้เนาะขอโทษ
ใช่เนาะ
นี่อ่ะ ชอบมากประทับ ประทับใจตรงนี้มากเลยอ่ะ โอ๊ย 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 โอ๊ย
เก็บ ห้อยไว้ก็ได้ห้อยไว้ก็ได้
ไม่พี่ผมแล้วถ้าคันหลังอ่ะ
เนี่ย
ถ้าคันหลังอ่ะเกาได้ไหม
ตี
อาจจะยังไว้ตีได้อย่างเดียว
ห้อยไว้ด้วยนะ
เกาหลังได้ไหม
อาจจะตีได้อย่างเดียว
ห้อยไว้ได้ด้วย
ตีแหละ
ใครเอากดได้เลยนะเนี้ย คุ้มมาก เข้าใจเรื่องยังแม่ แม่เข้าใจเรื่องหนูยัง มันดีมากเลยอะ คือเราไม่ต้องมีแบบไม้ทางไม้กวาดทางมะพร้าวขนยาวเอ๊ะทางมะพร้าวไม้กวาดอะไรนะ
นี่ไง นี่เวลาเราคันหลังเราก็เกาหลัง
ไม้ มันจะมีไม้ยาวๆแข็งๆอ่ะ
เออไม่ต้องมีไม้อะไรอย่างนั้นเลยแล้วมันจบแบบขอบตรงขอบตู้อะไรเราคือคือง่ายสบายมากๆนะคะใครจะเอาคือกดได้เลยมันเวอร์เกินนะใครเอากดได้เลยนะ
เกาหลังได้ด้วย
ใช่ไหมแบ จริงๆ มันโคตรจะเวอร์มันโคตรจะจึงมันโคตรจะถึงตอนนี้เรายังเหลือสต็อกอยู่นะคะใครจะเอาคือกดได้เลยตัวไม้นี้ราคาดีมาก
อ่าแล้วก็
ซื้อไปเถอะมัน
มีอันนี้อีกอย่าง
มันสวยงามแล้วก็กระทัดรัดใครอยู่คอนโดคอนโดสามารถใช้ได้เลย
มันเป็นทุกวันอาทิตย์สองอาทิตย์ยังมันปัดได้อยากได้นะเดือน
ถูก
โอ้โหคาตาจริงเหรอพี่จุ๋ม
หนึ่ง
ใช่
ใช่
ปีหนึ่งดีกว่า
เดือนหนึ่งไหม
นะ
ทีวีก็ได้
เห็นไหม
เอาจริง
ไม่ถ้าฝุ่นไม่เยอะก็แค่ปัดปัดออก
สามเดือนมันมันปัดได้ง่ายอยากได้
สามเดือน
ไม่เยอะก็แค่ปัดปัดออก
ๆอยากได้เยอะใช่
เราใช่ไหมอยากได้ ยิ่งอยู่ต่างจังหวัดยิ่งเยอะอยากได้นะ
เรื่องจริง
ทักหาร้านค้าเลยค่ะเอพุกกี้ไปกล่องบุบอ่ะ ใช่ไหมเอากล่องเอากล่องบุบ จะไปให้คนใช่ไหม
ก็คำสั่งซื้อกดติดต่อราคาแจ้งปัญหาได้เลย
เข้าคำสั่งซื้อกดติดต่อแล้วก็แจ้งปัญหาเขา
เดี๋ยวจะเดี๋ยวทางร้านช่วยดูแลค่ะ อ๋อมีทางเราช่วยดูแล
ไม่กวาดเลิศมากเลยนะมีคนซื้อไปอยู่ประมาณสี่สิบกว่าคน
อันนี้ไหมพี่บุ๋ม อันนี้ต่อไหม
แล้วก็ตัวต่อไปมาเรามาถูพื้นกันดีกว่า
นี่สิว
เราอยากถูกลิ่น พี่จุ๋ม ใครจะเอานะแม่ใครที่เพิ่งเข้ามากลิ่นพีชเหลือแค่สิบเก้าสิบสี่ถุงสุดท้ายตะกร้าสามสิบสี่ถุงสุดท้ายซื้อสามถุงถูกกว่าเดิมมากๆน้ำยาถูพื้นที่โคตรจะหอมเป็นหอมกลิ่นพีชใครจะเอากดได้เลยตะกร้านี้ผสมตัวของคาโมไมล์นะคะ essence oil นะคะ essential oil คาโมไมล์นะแม่ใครจะเอาคือกดได้เลยนะเหลือแค่สิบสี่ถุงสุดท้ายเท่านั้น
โตไหม
สิบสี่ถุงสุดท้ายเท่านั้นเลยราคาแปดสิบกว่าบาทที่ว่าลดแล้วเจอเข้าไปคือซื้อสามคือถูกมาก
ถูกไหม
ไฮเตอร์ยังไม่ได้ไปแม่ไฮเตอร์ยังไม่ได้ไป อันนี้เราใช้กันมานานมาก
อืมจริง มันไม่ใช่ใหญ่นะ เดี๋ยวเรา